เบยูเบยูพี่เบยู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 ล้มหมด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 
BT จะเข้าถอยมาก่อนเรามา
กลับมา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 รอหน่อยกลับมากลับมากลับมามากูไป MD มากูไป MD มากูไป MD มากูไป
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
หาเพื่อนมาช่วยให้หมด MD หาเพื่อนมาช่วยให้หมดหาเพื่อนมาช่วยให้หมด
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะ
ปืนเขาอยู่ข้างบนนะเห็นป่ะ
เอาให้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  ไอเคนจิสั่งนะเฉินไม่อยู่นะ
เฮ้ยเคนจิค่อยๆปาเพื่อนหน่อยนะ
เคนจิสั่งตั้งแต่แรกเลยนะไอเฉินไม่อยู่
โฟกัสนะ
ไปทางไหนวะ
ยังไม่มีใครมานะรีบไปงัดได้
เข้าเส้นซ้ายนะเพื่อนเพื่อนเข้าเส้นซ้ายนะเส้นซ้ายนะเพื่อน
ขอบอกผมว่าฟรีไหมฟรี
น่าจะฟรี
โอเคผมจะไปสกาวลูก
แก๊งเทาแก๊งเทามันกำลังไป
แก๊งเทากำลังไปสองคัน
ฟรีไหมเอ้ยขอคนนึงแม่งลงขอคนนึงแม่งลงเดี๋ยว
ไอมิวได้ไหมมิวได้ปะ
มีมุมใกล้ขวาบน12 ล้านนะเว้ย
โทษครับโทษครับโทษครับ
ครับครับ
เดี๋ยวดูให้แก๊งเทามันขับตามตูดกูมาอยู่
ไอ้ยึกยือ12 ล้านนะเว้ย
ไม่ตี
ยึกยือ
แต่มันมาแค่สองสามคันโฟนมาแค่สองสามคัน
งั้นผมจะมาเล่นลูกหน้ากาก
เออไปลูกหน้ากาก10 ล้านอะ
ไอ้เส้นขวาบน12 ล้านนะเว้ยเหมือนยึกยือ
เข้าทางไหนวะเนี่ย
ยึกยือทางที่เรา
มีแก๊งเทานะแก๊งเทานะ
ได้ยินพี่วัด
งัดได้ยัน
เฮ้ยแก๊งเทาเข้าเยอะโฟนแก๊งเทาเข้าเยอะโฟน
ใช่เหรอตรงนี้มันก็อยู่เยอะนะ
พี่วัดดูดิครับพี่ขึ้นไปไหวโฟนผมดูให้อันนึงพวกเราหมดเลยฟรีฟรีฟรีพี่ฟรีฟรีฟรีโทรหายโฟนพี่โทรหายโฟนเลย
ไอ้หลุยล็อกรถ
โอ้โหเย็ดเป็ด
ไอ้มึงไปตามหลุยไปตามหลุยไปตามหลุยมาก่อนไปตามหลุยมาดู
ไปต่อไปร้านหน้ากากร้านหน้ากากไอโฟนเอาร้านหน้ากากให้อยู่ ปลดรถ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 
ด่วน
อาจารย์นี่บอกว่าร้านหน้ากาก
กูรักให้
ฮัลโหลเพื่อนร้านหน้ากากร้านหน้ากากไอโฟนเอาให้อยู่
ร้านหน้ากากร้านหน้ากาก
ร้านหน้ากากร้านหน้ากาก
เฮียเอ้ยมึงจะทำอะไรมายักยากวะเนี่ย
ร้านหน้ากากได้ปะร้านหน้ากากได้ปะ
ร้านหน้ากากร้านหน้ากากร้านหน้ากากพี่ไอโฟนไอปักให้อยู่
ไอโฟนไปยื้ออยู่
ลูกที่ฟรีมึง
โอเคครับพี่โอเคผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
พี่เราไล่น้องไปไปเลย
ร้านไหนร้านไหนร้านไหน
ร้านหน้ากากร้านหน้ากาก
หน้ากากโบ
หน้ากากหน้ากากหน้ากากบริเวณค่ายทหาร
เฉือนอดเล่นนะแคสบ่อยอะเจอกันอะ
ไม่ต้องให้เฉินมันขับรถเองถ้างั้นนะ เอามานั่งกับเราไม่ได้
ชนตกสะพานนะพี่
ล่มนะล่มไว้ล่มไว้
ตามมาข้างล่างปะ
ไม่ได้
ตรงนู้นเลยตรงจุดเกิดอะ
วงยังไม่หายนะวงยังไม่หาย เหยียบมาเลยนะคนยืนให้อยู่นะคนเดียวเองนะ
ผมกำลังไปนะ
ฮัลโหลมิว
เพื่อนมาเยอะพี่เพื่อนมาเยอะนะ
โอเคโอเค
กูถึงแล้วกูเบรกให้
ได้พี่ผมก็จะถึงแล้ว
มาเอ็มไอสัตว์
มาร้านกลางต่อร้านกลางต่อขอด่วนขอด่วนร้านกลางเพื่อนขอด่วนขอด่วนเยอะมาก
กูต้องลงก่อนนะมึงพุ่งรีบมารีบมานะรีบมา
ถึงพี่มึงผมถึงพี่มึงผมถึงลงเลย
เฮ้ยต้องรอเพื่อนนะต้องกูรอเพื่อนนะ
มาถอยมาก่อนถอยมาก่อนมา
ยิงเบรกให้โฟนหน่อยมึงยิงเบรกให้โฟน
เบอยู่เบอยู่พี่เบอยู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 ่ล้มหมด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 
มาก่อน BT จะเข้าถอยมาก่อนเรามาเซ
กลับมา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 รอหน่อยกลับมากลับมากลับมา เอ้าของงัดอยู่เหรอไปขัดก่อนไปขัดก่อนไปขัดก่อนเพื่อนเรามาอีกแล้ว เฮ้ยใกล้กูพี่เบิร์ด เขางัดอยู่เขางัดอยู่ไปขัดตรงงัดก่อนไปขัดตรงงัดก่อน เข้ามา FD เข้ามาเล่นเข้ามาเล่นตรงร้านเข้ามาเล่นตรงร้านเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอ้ยยืนได้ป่ะยืนป่ะ
ฮะไม่ลงวะ กูไว้ MD กูไว้ตรงนี้กูไว้ตรงนี้ มารับสีแดงมารับสีแดง
มารับสีแดงมารับสีแดงมารับสีแดงมารับแดง
ปืนนี้เป็นปืนนี้
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ปืนล้ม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 ล้มอีกปืนล้มอีก
ไปรับสีแดงหน่อยไปรับสีแดงหน่อยบอกเพื่อนดิรับสีแดงดิ
มากูไว้ MD มากูไว้ MD มากูไว้ MD มากูไว้
ไฟแดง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 
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ไอ้กูตายกูตาย สวยน้องความมีโก้เก็บไว้เล่นกับกากินังพอน้องมึงต้องชุบกูสวย
เฮ้ยเฮ้ย
จะหมดแล้วเพื่อนดึงเพื่อนแล้วดิดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิ
เฮ้ยชุบมึงเดียวชุบมึงเดียวเฮ้ยชุบก่อนชุบก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยปล่อยกูเล่นเองกูเล่นเอง
สวยโฟนสวย
ใจเย็น
ชุบก่อนชุบก่อนเฮ้ยชุบก่อน
เสียงกูนะเสียงกูนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ฆ่าปืนมาฆ่าปืนมาฆ่าปืนก่อนมาฆ่าปืนมาฆ่าปืน ยิงให้ยิงให้ยิงให้
ไปรวมธนาคารมึงบอกเพื่อนมัน
ฆ่าเลยฆ่าเลยตรงนี้ฆ่าเลยตรงนี้ฆ่าเลยหังฆ่าเลย
โหลเขาตัวงอยิงอีกรอบนึง
ยิงให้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 เรื่อยๆเอาเลยเอาให้ตายตัวปืนเอาให้ตาย
ไม่ได้เลยปืนข้างบนยิง
เล่นตัวนี้เคลียร์เพื่อนเล่นตัวนี้
เห็นแล้วนี่ผมเห็นแล้วเห็นแล้วแก้ให้แก้ให้ ปืนบนล้มปืนบนล้ม
จะตาย รอด
ปืนบนล้มปืนบนล้ม ตัวกูยิงไม่ถึงวะ
ขอไม้ซ้ำหน่อยตรงนี้ขอ
ปืนล้มปืนล้มข้างบนล้มข้างบนล้ม
เฮ้ยเอามอง
พี่หางพี่หางสามตัวหลัง
ปืนบนล้มปืนบนล้มข้างบนล้มอีก ข้างบนล้มหมดข้างบนล้มหมด ระยะไม่ถึงในตัวผู้หญิงอะ ยิงอยู่พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่เล่นไปเล่นไปพี่ยิงอยู่ข้างบนอะ
มาก่อนนะใจเย็นนะชูเพื่อน เพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อน
ไปอยู่รวมกันหน่อยรวมกันหน่อย
เพื่อนใจเย็นใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
หาเพื่อนมาช่วยให้หมดเอ็มดีหาเพื่อนมาช่วยให้หมดหาเพื่อนมาช่วยให้หมด
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะ
ปืนบีปืนเขาอยู่ข้างบนนะเห็นป่ะบน
เอาให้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 
ปืนนะปืนห้านะปืน
เอ็มดีกรุ๊ปกัน
สวยตรงนี้
เล่นกันไปเล่นกันไปเคลียร์ไป
พี่เบิร์ดออกมาพี่
ข้างบนล้มข้างบนล้มข้างบนล้ม
ค่อยๆเล่นนะค่อยเล่นเพื่อน
แก้ปืนหน่อยพี่แก้ปืนหน่อย
ใครปืนสามใครอยากขึ้นไปเล่นหน่อยเพื่อนมันยิงไม่ถึง
ขยับขึ้นไปหน่อย
เล่นระยะเขาเล่นระยะปืนเขาเล่น
ข้างบนล้มข้างบนล้ม ข้างบนล้มหมดข้างบนล้มหมด
เฮ้ยขโมยหมดเพื่อนเฮ้ยปืน
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ชุบเลยมึงชุบเลยไหว
ตัวขวาล้มมึงตัวขวาล้ม
สวยพี่เล่นไปเล่นไปผมเอาข้างบนให้
ล้มล้มล้ม
ปืนล้มอีกปืนล้มอีกปืนล้มสองเลย มา
เล่นเล่นเล่น
เอ็มดีชูเพื่อนหน่อยพี่มองเพื่อนหน่อยมองเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยเร็ว
ปืนล้มหมดปืนล้มหมดพี่โอ้ยโทษโทษโทษ ยิงอยู่ยิงอยู่ ไอ้เหี้ยปืนกระสุนหมด
ไปเล่นข้างหน้าเลยพี่ไปเล่นข้างหน้าเลยปล่อยเลยต้นหลังปล่อยเลย ปล่อยเลยต้นหลังไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยพี่ไปข้างหน้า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 พี่ตัวชุบเลยตัวชุบตัวชุบตัวชุบ
มิวมิวยิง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 เพื่อนหน่อย
ยิงตัวชุบเลยยิงตัวชุบเลย
เพื่อน BT
ยิงให้แต่ยิงให้ยิงให้
ตัวชุบหน่อยพี่ยิงตัวชุบหน่อยยิงตัวชุบหน่อยช่วยยิงตัวชุบหน่อย
มามามาเลยเลย
ปืนหลังปืนหลัง
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
มากดอีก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 เอาโดนกู
โดนขอโทษพี่
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงโดนได้ไง
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปกดให้กดให้ซ้ำไปซ้ำไป
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงแล้ว
ธนาคารล้มอีกล้มอีกพี่หมึกพี่หมึกมาหน่อยพี่หมึก ตายปะ
ยังตายอ้าวไม่ตายวะ
พี่หมึกยิงให้ผมหน่อย
มาพี่ยิงเองพี่ยิงดีกว่ามาเปลี่ยนเลยพวกเองเปลี่ยนเลย หมดแน่หมดแน่เขาหมดแน่มึงเล่นเลย ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม ปืนล้มปืนล้ม ปืนล้มปืนล้มปืนล้มล้มอีกล้มอีกล้มอีก
เบิกให้เยอะเบิกให้เยอะเบิกให้ พี่หมึกกับ ไอ้หลุยเหลือ
มีปืนเขาอยู่ข้างบนเลยว่ะใส่ข้างบน
กูแก้ให้ปืนข้างบนกูแก้เดี๋ยวกูแก้ ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
กลับมาให้หมดไม่ต้องเล่นแยกแล้วออกมาเลย
ยิงสีเท้าก่อนแล้วนะให้แบบให้
ได้
เดี๋ยวผมเล่นให้คนนี้
สวยเจสวยสวยสวย
พี่หมึก
ปืนล้มหมดปืนล้มหมด
พี่เยอะสวย
มา ไอ้เหี้ย ตายป่ะมิวตายป่ะ ไอ้มิวตายป่ะมิว
ตายพี่ไม่ตาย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 
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ลุกมาแกล้งเองเล่นไปเองเล่นไป ยิงอะไรพี่ยิงอะไร กดคนนั้นไปเลยกดคนนั้นไปเลยยิงให้ยิงให้ยิงให้ ตายแล้วป่ะตายแล้วตายแล้วมิว
ตายพี่ตาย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 
ตรงน้ำปิดให้หมดปิดให้หมดเลย เราหมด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 
สามคนหนึ่งสามคนหนึ่ง โหลด
มันวิ่งออกวงได้เหรอวะพี่หมึก
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เบรกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
สวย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  โหต้องเซ็ตของเลยกูเกลี้ยงเลย
จะมี airdrop ยาวิ่งยากันจะมา
เฮ้ยบอก
จัดไปเฮีย
บอกเพื่อนเบลล่างได้ป่ะมันง่ายกว่าเพราะอยู่เบลล่าง
เออ เบลล่างเบลล่าง MD เบลล่างนะ MD
เบลล่างนะเฮีย
MD เบลล่าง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  เฮียแม่งแข่งกันจัดเลยว่ะ MD ไอสัตว์ โหบึ้มอะ เวฟเมื่อกี้ได้มา25 ล้านอะอันแรก15เมื่อกี้อีก10รอบไปอีก14
เบลล่างนะเซฟของเบลล่างนะ
หรือรับเฉินก่อน
พี่เสียเฉินวิ่งมาเมื่อกี้
ใช่เหรอไอเฉินวิ่งมา
วิ่งมาตะโกนผมตรงน้ำ
กูขอกินก๋วยจั๊บก่อนเติมพลังก่อน
พี่เฉินอยู่ไหน
ไม่ได้เบลล่างนะ
บอกเลยบอก
เดมไหนเดมเบลล่างนะเบลล่างทุกคนเบลล่าง
ผมว่าตัวผู้หญิงเขาปืน5พี่เบิร์ด
สวยจัด
ไม่ใช่ปืน5ปืน5ยิงฟรีผมยิงคนอยู่
ไอ้เหี้ยยิงถึงยากที่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่หน้าธนาคาร
โฟกัสได้ดีแล้ว
พี่โลพี่โล
ไปเซ็ตของกันหน่อยรีบหน่อย
แต่กูว่าเมื่อกี้มูฟจริงๆอะ
เสือมา
ทุกคนเวลาชุบอะอย่าย่อหัวไปจุ่มตรงประตูนะ มันจะไปเกิด
งอมกูงอมมากเว้ยวันนี้กูอยากแบบกูอยากเลิกเล่นแล้วอ่ะ
ไม่ไอเกม
ไม่รู้มันจะเด้งไปเลย
อย่าปล่อยตัวไม่ได้พี่อุ้มเพื่อนไว้อ่ะ
อุ้มแบบไม่ต้องไปศพเลยจริงๆที่ทุกคนไปสเกลมากกว่า
แต่บางทีมันไอ้นี่ปล่อย
หัวมันจะโดดวะมันจะโดด
ใช่ปะเพราะว่ามึงออกจากสนามบินล่างมาไอ้ตรงข้างล่างมามึงไปยึดยืนง่ายกว่าแค่ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวานะเว้ย
ตรงนี้มันแพงกว่าไงพี่
ไม่ยึดไอ้ยึดยืนมัน12 ล้านนะเว้ยตรงนี้ 10 ล้านเองใช่
เอาเหรอ เออเอาได้ผมเยอะไอ้น้ำเดี๋ยวย้ำไม่พ้นฮะ
ไม่เป็นไร เพราะว่ามึงต้องนึกถึงการมูฟที่ง่ายจากจุดเดิมก่อน
ไอ้ของที่ใช้กันนี่ของแก๊งเราป่ะหรือว่า
เสี่ยงที่จะไม่ได้มากนะ
เราของแก๊งเรา
ยื้อออกยื้อ
เบลล่างมารวมเบลล่างพี่เกตให้มาเบลล่าง
ที่เข้าไปยื้อทัน
เบลล่างชั้นบนสุดนะเบลล่างชั้นบนสุดนะ
แต่เข้าใจแหละเพราะว่ามันไอ้นี่ไงน้องมันไปแล้วอ่ะ
ใช่ไอโฟนมันไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูไปนั่งกับไอโฟนไปช่วยมันคนหมายความว่าเอาปืนไปเบรกด้วยโฟนมันมี
ได้อันนี้